สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เอจะพาไปดูข้างนอกนะคะ สวัสดีค่ะ สาวสุราษฎร์พลัดถิ่นมาอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเอจะพาไปดูข้างนอกก่อน พอดี ช่วงนี้วันนี้เอไม่ได้ไปไหนค่ะ วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ 28 สิงหา ฝนมันตกอะค่ะ วันนี้ตก มันก็ไม่ตกเท่าไหร่ มันมืดครึ้มๆ เอก็เลยไม่ได้ไปไหน นี่ ดูจักรยานของลูกชายเวลาไปโรงเรียน มาดูผักในสวนเอค่ะ ตอนนี้ นี่ดูมะเขือเทศดกมากๆเลย นี่อยู่ข้างนอกกับห้องกระจกนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ดู เดี๋ยวจะไปพาไป ฮะ Jeg make video litt. นี่ ทุกคน ดูมัน หัวมัน ดูใบโหระพาค่ะทุกคน ต้นโหระพาสวยมากเลย นี่เห็นไหมคะ ต้นผักไผ่เอก็มีนะ นี่ ดูแล้วดู ต้นอะไร ต้นขึ้นฉ่าย อันนี้ขึ้นฉ่ายของที่นี่นะคะ แต่ว่าเนี่ยต้นแบบนี้อร่อยค่ะ เอชอบมาใส่ยำ แล้วดูมะเขือเทศของเอนะคะ นี่เอจะให้ดูตรงนี้ โห ดูสิ สวยนะคะทุกคน ใบโหระพา แล้วก็จะให้ดูผักชีนะคะ ผักชีเอเพาะไว้ นี่ ดูผักชีของเอดิ ผักชีสวยไหมคะ แปลงผักชีค่ะ สวยมากเลย ดูสิกำลังขึ้นเนี่ย ดูนะคะ คุณสาอยู่ในห้องกระจกปะ เอาออกไปแล้ว นี่นะคะ เห็นไหม สวยไหมคะทุกคน แล้วทุกคนดูอะไรนี่นี่คะ เมล็ดผักชีของเอค่ะ ทุกคนเห็นชัดไหมเอ่ย นี่ ผักชีที่ในสวนเอนะคะ อันนี้รุ่นแรก แล้วก็นี่เมล็ดผักชี ผักชีลาวค่ะ ย้อนศรปะ เอไม่แน่ใจนะคะ นี่เม็ดผักชีลาว แล้วก็นี่ผักชีไทย เอปลูกไว้ ของเอเองนะคะเนี่ย มา ไปในห้องกระจกค่ะทุกคน ดูคุณชาอยู่ในห้องกระจก นี่คุณชาอยู่ในห้องกระจก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เอจะพาทุกคนมาดูต้นพริก แล้วดูแตงเอนี่ เอขายไปหลายรอบแล้ว นี่ จ้ะ โอเค นี่ดูแตงนะคะ ลูกบวบเอตัดไปแล้ว เดี๋ยวเอจะให้ดูอะไรรู้ไหมคะ พริกค่ะพริก ดูพริกของเอสิ เต็มเลยค่ะพริก ดกมาก แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ ดู ดู ดูนะคะ สวยไหมคะพริก มีหลายชนิดเลย นี่ดกมากๆค่ะทุกคน ปีนี้ของเอพริกดกมาก ดูนี่อีกนะคะ เดี๋ยวนะ เอจะให้ดูดีๆ นี่ เห็นไหมคะ และเอจะให้ดูอะไรรู้ไหม องุ่นค่ะทุกคนแต่เอตัดเกือบหมดแล้วอะเอไม่ได้มาดูให้ดูตอนดกๆ นี่ ดูองุ่น ทุกคนเห็นไหมคะ องุ่นค่ะ แล้วก็นี่อีกนี่เอตัดไว้แล้วนี่องุ่นไข่ปลา หวานมากเลยค่ะ ทุกคนนี่ดูช่อดูช่อ ย้อนสอนไหมดำไหมมืดไหม ดูนะคะ ทุกคนมีอีกเยอะอยู่ เดี๋ยวจะพาออกให้ดู ดูพริกพริกเอปลูกไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนนู่น เห็นไหมคะพริกหนุ่มก็มีค่ะ มะเขือเทศก็ดกดกดูสิคะทุกคนดู ดูมะเขือเทศเอยังไม่หมดนะคะ เยอะมากๆเดี๋ยวพาออกไปดู วิดีโออาจจะยาวสักนิดนะคะ ดูนะคะพริก นี่พริกของเอนี่ปีนี้เอปลูกพริกเยอะมากค่ะทุกคน ดูนะคะ ดูค่ะ ทุกคนจ๋า เอก็อยากให้ทุกคนคลิปเห็นเอเห็นคลิปเอทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อเอนะคะ ดู มะเขือเทศข้างบ้านค่ะ ข้างบ้านนี่เอปลูกไว้ นี่ดกไหมคะ ทุกคนแล้วก็มีนี่พริกอยู่ตรงนี้อีกนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อยายเอนะคะ สาวสุราษฎร์พลัดถิ่น นานๆจะลงคลิปสักทีก็ไม่ว่ากันนะคะ นี่คุณนายตื่นสายค่ะ นี่ค่ะ มีดอกแล้วนะคะ ทุกคนดู นี่ค่ะพริก แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ทุกคนจ๋าอย่าเพิ่งเบื่อยายเอนะคะ เดี๋ยวจะหยุดคลิปวิดีโอไว้ในห้องกระจกนี้นะคะ ดูสิความสวยของห้องกระจกของยายเอพริกกระโดกดกดูต้นนี้ ดูต้นนี้นะคะ ดูต้นนี้สูงแล้วก็ดูสิพริก สาวสุราษฎร์พลัดถิ่นไปก่อนนะคะยายเอ๋นานๆจะลงคลิปทีไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าเอ๋เบื่อในการอัปโหลดค่ะ1-3 นาทีอัดโหลดไปครึ่งคืนเนี่ยเอ๋ก็ไม่รู้จะทำไงอยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าเอ๋จะเป็นยังไงช่วงนี้เอ๋ไม่ได้ไปเก็บเห็ดนะคะ เห็ดบ้านเอ๋ยังไม่ออก ฝนมันไม่ตกเลยค่ะ ปีนี้ฝนตกน้อยมาก แล้วก็แห้งแล้งมาก เอ๋ก็เลยไปช้อนกุ้งค่ะทุกคน เอ๋ไปช้อนกุ้งมาทำกะปิ เดี๋ยวว่างๆเอ๋จะลงคลิปให้ดูนะคะ ว่าเอ๋ทำกะปิยังไง รักนะคะทุกคนบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ จากสาวสุราษฎร์พลัดถิ่นไปก่อนนะจ๊ะ